สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะฮะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มดันความร่วมมือแบบ 5 คนอันใหม่ที่มีชื่อว่า อาโธรัคซีออน บามาเคียนะครับซึ่งดันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ห้องนะฮะโดยห้องที่ 1-4 จะเป็นการร่วมมือกันทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็ห้องที่ 5 ก็จะเป็นการตีบอสนะฮะสามารถเข้าได้สัปดาห์ละ 5 ครั้งนะครับแล้วก็รับรางวัลได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะแต่ก่อนที่ไปยังพื้นที่นี้ได้นะฮะจะต้องทำ quest เรื่องราวอันใหม่ให้จบก่อนนะครับจึงจะสามารถเข้าได้นะครับแล้วก็ในตัว quest เรื่องราวนะฮะก็ยังสอนวิธีเล่นตามห้องต่างๆเบื้องต้นไว้ด้วยนะครับ ในพื้นที่บามาเคียนะฮะก็จะมีความรู้ใหม่ๆให้ได้เก็บกันนะฮะจุดความรู้ก็จะหาได้ค่อนข้างง่ายนะฮะเพราะว่าภายในพื้นที่ไม่มีจุดซับซ้อนแต่อย่างใดนะครับ ส่วนวิธีการลงเล่นแบบละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกมาให้ชมกันอีกครั้งในภายหลังนะครับ อัปเดตที่2นะฮะก็คือได้ปรับปรุงช่องตอกตาความทรงจำของอุปกรณ์แบบใหม่นะฮะโดยแบบใหม่นี้ก็จะสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครใน ID นะฮะแล้วก็ยังสามารถเลือกกลุ่มของตอกตาได้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นช่องที่1นะฮะก็จะจัดแบบเพิ่มมานานะฮะหรือว่าช่องที่2ก็จะจัดแบบตีคนเป็นต้นนะครับโดยทางเกมนะฮะก็จะมีช่องเริ่มต้นมาให้2ช่องนะฮะส่วนช่องที่ 3-5 นะครับก็จะต้องซื้อเพิ่มโดยใช้มุกซื้อในราคา 1,000 มุกนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆสะดวกในการจัดรูปแบบตอกตาให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อัปเดตที่3นะฮะก็คือได้เพิ่มอเวกอุปกรณ์รุ่งอรุณเข้ามาแล้วนะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็นเปลวเพลิงฮงอิกนะครับหินแคออสฟ้าหินอาฆาตแล้วก็เงิน silver นะครับส่วนจำนวนวัตถุดิบในการอเวกนะฮะก็จะใช้ตามรูปนี้เลยนะฮะโดยส่วนตัวผมก็จะเริ่มอเวกจากอุปกรณ์ที่ใช้เปลวเพลิงองอิกน้อยที่สุดก่อนนะครับโดยจะเริ่มจากอเวกอุปกรณ์รองเท้าถุงมือเสื้อหมวกอาวุธรองแล้วก็อาวุธหลักนะครับ อัปเดตที่4นะฮะก็คือได้เพิ่มสมุดสะสมไอเทมเข้ามาอีก1เล่มนะฮะโดยจะใช้ไอเทมตามนี้เลยนะครับ อัปเดตที่ 5 นะฮะได้เพิ่มช่องกระเป๋าของยาร์ดนะฮะโดยช่องนี้มีไว้รวมไอเทมที่เอาไว้ลงในดันอาโทลักซิออนเท่านั้นนะครับ อัปเดตที่ 6 นะฮะได้เพิ่มท่าเต้นให้กับตัวละครต่างๆ 3 แบบนะฮะแต่จะต้องเติมเงินเพื่อปลดล็อกท่าเต้นต่างๆนี้นะครับสามารถใช้ท่าเต้นได้ทุกที่นะฮะยกเว้นในเทศรัฐแล้วก็มหาสมุทรนะครับ อัปเดตที่ 7 นะฮะก็คือได้เพิ่มเฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งสวนทั้งหมด 8 ชนิดตามเทศกาลคริสต์มาสนะฮะแต่จะต้องเติมเงินซื้อนะครับไม่สามารถ craft ได้นะฮะ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะฮะกิจกรรมที่ 1 นะครับ Challenge อาทูลักซิออนนะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆลงดัน 5 คนอันใหม่ให้สำเร็จนะฮะก็จะสามารถกดรับของรางวัลได้ทางจดหมายนะครับ กิจกรรมที่ 2 นะฮะ Snow Flower Market Open นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีพ่อค้ากิจกรรมมาขายไอเทมต่างๆนะฮะโดยจะใช้เกล็ดหิมะที่ drop จาก monster ในพื้นที่หิมะนำมาแลกซื้อไอเทมพิเศษเหล่านี้ได้นะครับ กิจกรรมที่ 3 นะฮะ Snowflake Acquisition Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมาให้ทำกันนะฮะโดยจะมีขุดหิมะ 1 และ 3 ครั้งนะครับแล้วก็ตกปลา 3 ครั้งนะฮะและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถกดรับเกล็ดหิมะที่เอาไว้แลกซื้อไอเทมจากพ่อค้ากิจกรรมได้นะครับ กิจกรรมที่ 4 นะฮะ Protect a Bed นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีบอสเอเลบอกมาให้ได้ลงกันนะฮะโดยจะสามารถใช้ไอเทมเพื่อเรียกบอสที่ซื้อจากพ่อค้ากิจกรรม สามารถลงได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับแล้วก็จะไม่ได้ความรู้ของบอสนะฮะ กิจกรรมที่ 5 นะฮะ Delivery Warm Sock นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆนำถุงเท้าที่ drop จาก monster ทั่วไปนำมาแลกถุงเท้าม่วง แล้วก็นำไปเปิดที่ NPC เพื่อรับของรางวัลต่างๆนะครับ กิจกรรมที่ 6 นะฮะ Please Collect Sock นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆเก็บรวบรวมถุงเท้าที่ drop จาก monster ต่างๆนะฮะและเมื่อเก็บครบตามที่กำหนดก็จะสามารถกดรับไอเทมได้นะครับ กิจกรรมที่ 7 นะฮะ Ronin Server Special Support World Boss นะฮะกิจกรรมนี้เฉพาะเซิร์ฟโรนินเท่านั้นนะฮะโดยจะมีภารกิจมาให้ทำนะฮะก็คือใช้พลังงานใช้เงิน silver แล้วก็ออนไลน์ในเกมนะครับ กิจกรรมที่ 8 นะฮะ Sakatu Special Offer นะครับกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจซาคาทูมาให้ทำกันในวันเสาร์อาทิตย์นะฮะและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ EP drop 100%เริ่มเวลา 10โมงเช้าและ4โมงเย็นนะฮะโดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยจะคูณ EP drop 200%เริ่มเวลา 11โมงเช้าถึงบ่าย2นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch วันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ